พิธีกรรมโก้ยห่าน คือพิธีกรรมสื่อความหมายถึงการก้าวผ่าน หรือก้าวพ้นสิ่งไม่ดีที่ประสบพบมา เพื่อไปสู่ชีวิตใหม่ที่ดีกว่า เปรียบเสมือนเป็นการสะเดาะเคราะห์ พิธีกรรมนี้จัดขึ้นในวันที่ 9 เดือน 9 ปีปฏิทินจันทรคติจีน เวลา 19 น.ณ พื้นที่ในอาคารศาลเจ้ากะทู้
โก้ยห่านหงีสี หรือพิธีกรรมโก้ยห่าน ซึ่งเป็นพิธีกรรมที่หมายถึง การก้าวข้ามหรือก้าวผ่าน สิ่งเลวร้ายที่ได้ประสบพบเห็นมา แล้วขจัดปัดเป่าสิ่งเลวร้ายนั้นออกไป เพื่อก้าวสู่ชีวิตใหม่ที่สดใสกว่า เป็นพิธีกรรมหนึ่ง ซึ่ง มีผู้คนร่วมงานจำนวนมาก โดยประกอบพิธีกรรมใน เก้างวย ช่วยเก้าหรือวันก้าวข้ามเดือนเก้าตามปีปฏิทินจันทรคติจีน และสถานที่ประกอบพิธีกรรม ต้องภายในอาคารของศาลเจ้าเท่านั้น องค์ประกอบของพิธีกรรมโก้ยห่านมีสองส่วน ส่วนแรกคือ ผู้ที่เข้าร่วมพิธีโก้ยห่าน ก็คือผู้ที่เข้าร่วมพิธีกินผักในปีนั้นๆนั่นเอง ซึ่งทุกคน จะต้องจัดเตรียมวัสดุในการเข้าร่วมพิธีกรรมดังนี้จัดเตรียมเทซิน หรือถ้วยซินก็คือรูปต่างตัว ตามลักษณะ เพศชายหญิง จัดเตรียมต้น กู้ฉายหรือกู้ช่าย หนึ่งต้น ซึ่งกู้ฉายหรือกู้ช่ายนี่สื่อความหมาย ความมีอายุยืน เงินจำนวนหนึ่ง ส่วนมากก็เป็น เงินเหรียญ ส่วนที่สองก็คือผู้ที่ประกอบพิธีกรรม ประกอบด้วยกีต๋องหรือร่างทรง ที่กำลังประทับทรงอยู่ วัดกัว หรือผู้ประกอบพิธีกรรม กิมก้อหรือกองชุดเล็กตีประกอบจังหวะ ซึ่งมี ผู้ตีกองนี่ชุดนี้สองคน นี่คือผู้ที่ ขับเคลื่อนให้การประกอบพิธีกรรมโก้ยหานี้ผ่านไปได้ ในการประกอบพิธีกรรมโก้ยหานเนี่ย ก่อนจะประกอบพิธีกรรม จะต้องมีการจัดเตรียมสถานที่ก่อน อันดับแรกคือ จัดวางสะพานหนึ่งสะพาน หน้า ตัวหมึง ของศาลเจ้าคำว่าตัวหมึงก็คือประตูใหญ่ซึ่งอยู่ตรงกลาง โดยมีระยะห่างจาก ประตูใหญ่พอสมควร สะพานนี้สื่อความหมายถึงการก้าวข้าม จัดวางอีเหลียวอีเหลียวก็คือ ม้านั่งยาวไม่มีพนัก ข้างสะพานข้างละหนึ่งตัว ซ้ายขวาเลย แล้วบนอีเหลียวนั่นน่ะ ปูด้วย ตัวกิมจั่วหรือตัวกิมหรือกระดาษทองแผ่นใหญ่เนี่ย7แผ่น ซ้ายก็7ขวาก็7บนกระดาษทองนั่นน่ะ จัดวาง อิวเต็งหรือตะเกียงน้ำมัน ข้างละ7ดวงเหมือนกัน ซ้ายก็7ขวาก็7ตะเกียงน้ำมันนี้ ก็คือ ชิดแชร์เทียนกับชิดแชร์เต ที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมโก้ยชิดแชร์นั่นเอง ซึ่งสื่อความหมายถึงว่า เป็นการสืบชะตา ต่ออายุ ก็ เหมือนกับให้มีอายุยืนยาวนั่นเอง ทีนี้ด้านหน้าสะพาน นี่เจงเฮลหลอ เจงเฮลหลอก็คือกระถาง หรือบางครั้งก็ใช้หม้อดินเผาผางฉาผางฉาก็คือไม้หอม ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือไม้ เทพทาโรหรือ ภาษาท้องถิ่นเขาเรียกไม้จวงนั่นเอง ด้านหลัง หรือด้านท้ายของสะพานเนี่ยจัดวางเข่ง ซ้ายขวาข้างละใบ ทีนี้ บนอีเหลียวเนี่ย ส่วนท้ายของอีเหลียวส่วนปลายของอีเหลียวเนี่ยจัดวาง ที่กิ่ว หรือลูกตุ้มเหล็กพร้อมกับเกี่ยม หรือดาบ ส่วนด้านหน้าจัดวาง กะละมัง และมีผ้าเช็ดหน้าเนี่ยบรรจุน้ำพอสมควรและมีผ้าเช็ดหน้าแช่อยู่ ที่สะพาน ซ้ายขวาหน้าหลังนั่งซ้ายขวาหน้าหลังเลย จะผูกไข่เหล่ากีไข่เหล่ากีก็คือธงเล็กที่ใช้เบิกทางเวลาแห่ขบวนน่ะเขียนชื่อ องค์เทพสี่องค์ ที่หัวสะพาน ซ้ายขวา ด้านหน้า เขียนชื่อ แชเหลง คือมังกรเขียว เปะห่อเสือขาวจากนั้น จัดวาง โอเลงกีหรือธงดำขวางสะพาน เมื่อยังไม่มีพิธีการเปิดโก้ยห่าน
การประกอบพิธีกรรมโก้ยห่าน ผู้ชายต้องเป็นผู้เปิดพิธีกรรมโก้ยห่านเป็นคนแรก โดยคัดเลือกจากผู้ชายที่เกิดปีมะโรง ปีขาน หรือปีนักษัตรประจำปีนั้นตามลำดับ โดยเดินก้าวข้ามหม้อไม้หอมขึ้นบนสะพาน เพื่อให้องค์พระตะอิน หรือประทับตราชื่อเทพเจ้ากิ้วอ๋องไตเตด้านหลัง ก่อนเดินไปที่ปลายสะพาน พร้อมหย่อนรูปต่างตัวและเงินลงไปในเข่ง โดยที่ไม่มีการเหลียวหลังกลับมาดู
การไม่เหลียวหลังมาดูนั้นสื่อความหมายว่าสิ่งไม่ดีไม่งามเนี่ยได้ขจัดปัดเป่าไปแล้วหมดไปแล้วไม่ต้องไปเหลียวไปรับไปดูไปสนใจอะไรอีกมาไม่ต้องไปอะไรอาวรณ์อีกผ่านไปแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆข้างหน้าซึ่งจะเกิดขึ้นในชีวิตของตนเอง หลังจากนั้นผู้คนอื่นๆก็สามารถเข้าร่วมพิธีได้โดยตลอดจนกระทั่งผู้ชายหมดหรือถ้าเป็น ช่วงที่ว่าผู้หญิงจะเข้าร่วมพิธีโก้ยห่าน กระถางซึ่งบรรจุ ไม้หอมหรือ เจงหลอเนี่ย ต้องนำออกแล้วผู้หญิงก็สามารถเข้าร่วมพิธีโก้ยห่านได้ หลังจาก หมดผู้คนแล้ว ฮดกัวก็จะทำพิธีปิดสะพาน เมื่อปิดสะพานเสร็จในเข่งนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะจัด กรรมการชุดหนึ่งเป็นการคัดแยก ส่วนที่เป็นกุ้ยช่ายส่วนที่เป็น รูปต่างตัวส่วนที่เป็นเงินทองเงินทองส่งเข้าไปรายได้ของศาลเจ้า ส่วนที่เหลือนั้นฮดกัวจะนำพิธีไปที่เขาเรียกว่า สางเทซิน ซึ่งสถานที่นี้อยู่นอกศาลเจ้าที่ได้กำหนดไปแล้ว
ผู้ที่เข้าร่วมพิธีกรรมกินผักมีความเชื่อว่าในปีหนึ่งปีหนึ่งถ้าได้เข้าร่วมพิธีกรรมโก้ยห่านหรือการสะเดาะเคราะห์เป็นการขจัดสิ่งไม่ดีและสิ่งเลวร้ายในตัวเองให้หมดไป เพื่อก้าวข้ามไปสู่ชีวิตข้างหน้าที่มีแต่ความเจริญและสิ่งดีๆเข้ามาให้กับตัวเอง